เปิดขั้นตอนการเช็คเป๋าตังรับโอนเงินรวดเดียว สองพัน บาท เราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว เหลือยอดเท่าไหร่ ทำตามวิธีนี้ง่ายๆ ได้ด้วยตัวเอง
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปิดขั้นตอนการตรวจสอบเงินของเรานะครับ ที่อยู่ในแอปเป๋าตังจากมาตรการเราชนะนะครับ จะมีการโอนเงินงวดแรกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้จำนวน สองพัน บาทนะครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้มีการโอนเงินมาตรการเราชนะให้กับกลุ่มผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ หรือกลุ่มผู้ที่ได้สิทธิ์จากมาตรการคนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกันนะครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นงวดแรกจำนวน สองพัน บาทนะครับ ส่วนการโอนเงินงวดถัดไปนะครับ จะโอนเงินให้จำนวน หนึ่งพัน บาททุกๆวันพฤหัสบดีทุกสัปดาห์นะครับ โดยจะมีการไทม์ไลน์ในการโอนเงินนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ จนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับใครนะครับ วันนี้นะครับที่ยังไม่มีการโอนเงินนะครับ เข้าแอปเป๋าตังนะครับ ก็จะไปเข้าอีกเอ่อทีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ เข้ารวดเดียว สามพัน บาทนะครับ ทั้งนี้ผู้ที่กดรับสิทธิ์นะครับ พร้อมรับเงินจากมาตรการเราชนะ จะต้องมีการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ ในส่วนของประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็ได้รวบรวมขั้นตอนการตรวจสอบเงินสำหรับผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ พร้อมวิธีการอัปเดตแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุด ก่อนกดรับสิทธิ์เราชนะดังต่อไปนี้ เรามาดูวิธีขั้นตอนการตรวจเช็คเงินในแอปเป๋าตัง หก ขั้นตอนง่ายๆ ทำได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังครับ สอง ใส่รหัสผ่าน หก หลักนะครับ แล้ว สาม นะครับ กดเลือกเมนู G Wallet นะครับ สี่ กดเลือกเมนูเราชนะนะครับ ระบบจะขึ้นให้กดขั้นตอนยืนยันเพื่อรับสิทธิ์เราชนะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ หก ก็คือเริ่มสแกนใช้งานเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการอัปเดตเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งศูนย์จุดสามสาม นะครับ สำหรับอัปเดตเวอร์ชันเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดนั้นก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เข้าไปที่ Play Store นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ระบบ Android หรือ App Store สำหรับผู้ที่ใช้ iOS หรือ iPhone นะครับ สอง ค้นหาเป๋าตังในช่องค้นหานะครับ แล้วก็ สาม กดปุ่มอัปเดตนะครับ และ สี่ จากนั้นนะครับรอระบบทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งศูนย์จุดสามสาม นะครับ และ ห้า หลังจากอัปเดตเสร็จสิ้นนะครับ สามารถกดเข้าใช้งานได้เลยนะครับ และวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะผ่านแอปเป๋าตังนั้นนะครับ เวลาเราจะไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะครับ กดเข้าไปที่หน้าหลักเราชนะนะครับ แล้วก็สองนะครับ หากต้องการใช้จ่ายให้กดสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ สาม หลังจากสแกนแล้วจะมียอดเงินของสินค้าหรือบริการนะครับ ก็ให้เรากดยืนยันสิทธิ์นะครับ เช็คจำนวนเงินให้ถูกต้องนะครับ สี่ กดรหัส หก หลักของเรานะครับ เป็นรหัสพินเพื่อยืนยันสิทธิ์นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ใช้สิทธิ์เสร็จสิ้นแล้วจะได้สลิปหลักฐานในการใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเช็คเงินนะครับ วิธีอัปเดตเป๋าตังนะครับ แล้วก็